Celephaïs เขียนโดย H.P. Lovecraft เดือนพฤศจิกายน ปี 1920 ตีพิมพ์ในนิตยสาร The Rainbow หมายเลขที่ 2 เล่มที่ 2 เดือนพฤษภาคม ปี 1922 หน้าที่ 10 ถึงหน้าที่ 12 ในห้วงฝันคูราเนสได้แลเห็นนครในหุบเขา ชายหาดที่อยู่ไกลออกไปกับยอดหิมะที่สามารถมองเห็นผืนท้องทะเล พร้อมกับเรือลำเก่าที่ลอยแล่นออกไปจากท่าเรือไปยังที่ผืนน้ำสานต่อกับท้องนภา ในห้วงแห่งฝันที่นามของเขาคูราเนส และเมื่อในยามตื่นเขาจะกลายเป็นอีกนาม บางทีมันอาจจะเป็นธรรมชาติที่ให้ในแดนฝันให้เขานั้นมีอีกนามหนึ่งสำหรับตัวเขาที่สูญเสียครอบครัวไปจนหมดสิ้น เหมือนกับอีกนับล้านคนในมหานครลอนดอน น้อยคนนักที่จะเคยได้พูดคุยหรือจดจำเขาได้ว่าเขานั้นเป็นคนมาจากไหน เงินตราและที่ดินของเขานั้นล้วนหายไปจนหมดสิ้น แต่ว่าคนอย่างเขานั้นก็หาได้สนใจต่อผู้คนรอบข้างเขาไม่ แต่เขาสนใจเพียงแค่ความฝันและบันทึกเรื่องราวของฝันนั้น เสียงที่เขาเขียนล้วนต่างถูกหัวเราะใส่เมื่อเขาแสดงให้ผู้อื่นได้อ่าน ด้วยเหตุนั้นเขาจึงเก็บงานเขียนพวกนั้นไว้กับเขาแค่เพียงคนเดียว และสุดท้ายเขาก็ได้เลิกเขียนมันลงไป ยิ่งเขาไม่แยแสต่อโลกใบนี้มากเท่าใด ความน่าตะการใจในแดนฝันของเขาก็ยิ่งมากขึ้นตามเป็นทวีคูณ และมันก็ยิ่งไร้ประโยชน์ที่จะเขียนอธิบายลงไปในกระดาษ คูราเนสเองก็ไม่ใช่พวกหัวสมัยใหม่ และเขาก็ไม่ได้คิดแบบเดียวกับนักเขียนคนอื่น ขณะที่พวกเขาปลดเปลื้องอาภรณ์ที่พัวผันในตำนานบรรพกาลสำแดงความเปลือยของความเป็นอัปลักษณ์ซึ่งเป็นดั่งสัจธรรม คูราเนสกลับมองหาความสวยงามเพียงแต่ผู้เดียว เมื่อความจริงและประสบการณ์ไม่อาจที่จะเปิดเผยให้กับผู้ใด เขาจึงมองผ่านจินตนาการและภาพอันแสนเพ้อฝัน แล้วก็ได้พบกับมันที่อยู่ใกล้แค่เพียงเอื้อม และนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กของนิทานและความฝันอันสุดแสนจะคลุมเครือ มันมีเพียงไม่กี่คนที่รับรู้ความน่าประทับใจที่เปิดรับพวกเขาในเรื่องราวและมุมมองของเหล่าผู้อ่อนเยาว์ ในยามที่ยังเด็กพวกเราล้วนรับฟังและหลับฝัน เราล้วนมีความคิดอันเป็นสิ่งที่ไร้ซึ่งตรรกะ และเมื่อยามเติบใหญ่เมื่อเราพยายามนึกฝัน เราต่างนิ่งเฉยราวกับโดนยาพิษ แต่พวกเราบางคนตื่นขึ้นในตอนกลางคืนพร้อมกับภาพหลอนที่แสนแปลกประหลาดของภูเขาและสวนที่ต้องมนต์สะกด น้ำพุที่ร้องเพลงใต้แสงอาทิตย์ หน้าผาสีทองที่ยืดออกไปเหนือท้องทะเลที่พึมพำ วีรบุรุษผู้ขี่ม้าขาวไปตามขอบป่าทึบ และพวกเราก็รู้ว่าเราได้มองย้อนกลับไปทางประตูงาช้างสู่โลกแห่งความพิศวงที่เป็นของเราก่อนที่เราจะฉลาดและไร้ซึ่งความสุข คูราเนสมาถึงโลกใบเก่าในวัยเด็กของเขาอย่างกระทันหัน หวนฝันถึงบ้านเกิดที่เขาได้จากมา บ้านหินหลังใหญ่ที่ล้วนปกคลุมไปด้วยไม้เลื้อย ที่ซึ่งบรรพบุรุษของเขาเคยอาศัยอยู่กว่า13ชั่วอายุคน และเป็นที่เขาหวังว่าจะสิ้นอายุขัยที่นี่มันมีแสงจันทร์ และเขาได้แอบออกไปในคืนฤดูร้อนที่หอมกรุ่น ผ่านสวนลงมาตามระเบียง ผ่านต้นโอ๊กใหญ่ และเดินไปตามถนนสีขาว ยาวไปยังหมู่บ้าน หมู่บ้านที่ดูเก่าแก่ กินพื้นที่จนสุดขอบเหมือนดวงจันทร์ที่เริ่มขึ้นข้างแรม และคูราเนสเองก็สงสัยว่ายอดหลังคาของบ้านหลังเล็กๆนั้นซ่อนความหลับไหลหรือความตายไว้ ตามท้องถนนมีต้นหญ้ายาวเป็นดั่งหอก และบานหน้าต่างทั้งสองด้านก็แตกหรือมีเงามัว คูราเนสไม่รอช้า แต่ยังคงเดินต่อไปราวกับถูกเรียงตัวไปยังเป้าหมายบางอย่าง จากนั้นเขาก็ถูกลากไปตามถนนที่ทอดยาวจากถนนไปยังหมู่บ้านสู่หน้าผาล่องน้ำ มาถึงจุดสิ้นสุดของสิ่งต่างๆ สู่หน้าผาหุบเหวที่หมู่บ้านทั้งหมด โลกทั้งใบ และสุดท้ายก็ตกลงไปในความว่างเปล่าที่ไม่มีใครขัดขวาง ไร้ที่สิ้นสุด แม้แต่ท้องฟ้าข้างหน้าก็ว่างเปล่า ไร้แสงจากดวงจันทร์ที่สลายและดวงดาวที่จ้องมอง ความศรัทธากระตุ้นให้เขาขึ้นเหนือหน้าผาและลงสู่อ่าวที่เขาลอยลงไป ลอยลงไป และลอยลงไปเรื่อยๆ ผ่านความฝันที่มืดมน ไร้รูปร่าง ทรงกลมเรืองแสงจางๆ ที่อาจจะเป็นเพียงความฝันบางส่วน และสิ่งที่มีปีกก็หัวเราะ ซึ่งดูเหมือนจะเย้ยหยันผู้เพ้อฝันในโลกทั้งใบ ทันใดนั้น รอยแยกก็ดูเหมือนจะเปิดออกในความมืดต่อหน้าเขา และเขาเห็นเมืองแห่งหุบเขาที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่ไกลออกไป เบื้องล่างมีพื้นหลังเป็นทะเลและท้องฟ้า และภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะใกล้ชายฝั่ง คูลาเนสตื่นขึ้นทันทีที่เขาเห็นเมืองนี้ เขารู้จากการมองเพียงแวบเดียวว่าไม่ใช่ที่อื่นใดนอกจาก Celephaïs ภายในหุบเขาแห่งโอ๊ตนาไกเหนือหุบเขาทานาเลียน ที่วิญญาณของเขาสถิตอยู่ชั่วนิรันดร์ตลอด1 ชั่วโมงในยามบ่ายฤดูร้อนวันหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว เมื่อเขาผละจากผู้ดูแลและปล่อยให้ลมทะเลอุ่นกล่อมเขาให้หลับไปพามองดูเมฆจากหน้าผาใกล้หมู่บ้าน เขาแย้งแล้วเมื่อพวกเขาได้มาพบเขา ปลุกเขาและพาเขากลับบ้านเพราะขณะที่เขาถูกปลุกให้ตื่น เขากำลังจะล่องเรือในเรือสำเภาสีทองไปยังดินแดนที่มีเสน่ห์ที่ทะเลบรรจบกับท้องฟ้า และตอนนี้เขาก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกันเพราะเขาได้พบกับเมืองที่สวยงามของเขาหลังจาก40 ปีที่แสนเหน็ดเหนื่อย3 คืนต่อมาคูลาเนสกลับมาที่ Celephaïs อีกหน เมื่อก่อนเขาฝันถึงหมู่บ้านที่หลับไหลหรือตายจาก ฝันถึงเหวลึกที่ต้องล่องลอยอย่างเงียบงัน จากนั้นความแตกแยกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เขามองแห่งหออาสานที่ส่องประกายระยิบระยับของเมือง เห็นเรือเดินสมุทรที่สง่างามจอดทอดสมออยู่ที่ท่าเรือสีน้ำเงิน มองดูต้นแปะก๊วยบนภูเขาอลานที่แกว่งไกวไปตามลมทะเล แต่คราวนี้เขาไม่ได้ถูกกระชากออกไป และเหมือนมีปีกที่ค่อยๆล่อนลงเหนือไหล่เขาที่เต็มไปด้วยผืนหญ้า จนในที่สุด เท้าของเขาก็วางลงบนสนามหญ้าอย่างแผ่วเบา เขากลับมาที่หุบเขาโอ๊ตนาไก และเมือง Celephaïs อันงดงาม เมื่อคูลาเนสก้าวเท้าลงเขาท่ามกลางกอหญ้าที่มีกลิ่นหอมและดอกไม้ที่งดงาม เหนือนาลาซาบนสะพานไม้เล็ก ที่เขาแกะสลักชื่อของเขาเมื่อหลายปีก่อน ผ่านดงเสียงกระซิบไปยังสะพานหินที่ยิ่งใหญ่ข้างประตูเมือง ทั้งหมดล้วนเก่าแก่ หรือไม่กำแพงหินอ่อนพวกนี้ก็ช่างไร้ซึ่งสีสัน หรือไม่รูปปั้นบรอนซ์ขัดเงาบนพวกมันก็ล้วนทำให้มันหม่นหมองลง คูลาเนสได้มองเห็นว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องสั่นเทาเพื่อไม่ให้สิ่งที่เขาได้รับรู้จะหายไป หรือแม้แต่ยาบนกำแพงก็เฉกเช่นกัน และยังเด็ก อย่างที่เขาจำได้ ยามที่เขาเข้ามาในเมืองผ่านประตูบรอนซ์และทางเท้าสีนิล พ่อค้าและคนขับอูฐ ทักทายเขาราวกับว่าเขาเคยมาที่นี่มาก่อน และมันก็เหมือนกับวิหารที่สีเขียวขุ่นนามนาร์ฮอทัส ที่นักบวชสวมใส่มงกุฎกล้วยไม้บอกเขาว่าไม่มีเวลาอยู่ในโอ๊ตนาไกยกเว้นเพียงแต่เยาวชนที่ไร้วันโต เมื่อคูราเนสเดินไปตามถนนที่มีเสาเรียงรายไปสู่กำแพงแห่งท้องทะเล ที่ซึ่งรวบรวมเหล่าพ่อค้าและชาวเรือและชายผู้แปลกประหลาดจากดินแดนที่ผืนทะเลได้สัมผัสกับท้องนภา ที่นั่น เขาอยู่นานจ้องมองไปที่ท่าเรือที่แสนสดใสซึ่งละลอกคลื่นก็เปล่งประกายอยู่ใต้แสงแดดที่ไม่มีผู้ใดรู้จัก ที่ซึ่งขี่ม้าไปตามไม่ไกลออกไปทั่วทั้งน้ำ เขาจ้องมองดูภูเขาอารันที่ขึ้นอย่างสง่างามจากชายฝั่งเนินสีเขียวที่ต่ำกว่าด้วยต้นไม้ที่สั่นไหวกับการพบปะสีขาวที่สัมผัสกับท้องฟ้า มากยิ่งกว่าทุกครั้งคูลาเนสคาดหวังที่จะล่องเรือไปสู่การเดินทางระยะไกลที่เขาเคยได้ยินจากเรื่องราวอันแสนแปลกประหลาดมากมาย และเป็นอีกครั้งที่เขากลับไปหากัปตันผู้ที่จะพร้อมนำพาเขาท่องเที่ยวมานานแสนนานนามของเขาคือเอทิป ผู้นั่งอยู่บนหีบเครื่องเทศเดียวกับที่เขานั่งอยู่ก่อนหน้านี้ เขาดูเหมือนจะไม่สนใจในห้วงเวลาที่เลยผ่านไป ทั้งสองขึ้นเรือบนท่าเรือ ออกคำสั่งไปยังผู้พายแล่นเรือไปในท้องทะเล เซเลเนเลียน นำไปสู่ห้วงท้องนภาหลากหลายวันที่พวกเขาล่องไปตามคลื่นบนผืนน้ำ จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงขอบฟ้าที่ทะเลได้พบกับท้องฟ้า ในที่แห่งนี้เรือไม่ได้หยุดลงแต่กลับลอยลำขึ้นไปยังบนท้องนภาและอยู่ใต้คิว คูราเนสสามารถมองเห็นดินแดนที่แสนแปลกตา แม่น้ำและเมืองที่เหนือกว่าคำว่างดงามกระจัดกระจายอย่างไม่หยุดหย่อนในแสงแดดที่ดูเหมือนจะไม่ลดหรือหายไป เอทิปย้ำกับเขาว่าการเดินทางใกล้จะจบลงแล้ว และพวกเขาจะกลับไปยังท่าเรือแห่งเซเลเนียน มหานครหินอ่อนสีชมพูในดงก้อนเมฆที่ถูกสร้างบนชายฝั่งที่ไม่มีตัวตนที่ลมตะวันตกไหลขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่ในฐานะที่สูงที่สุดของหอคอยคาเวนของเมืองเข้ามาในสายตาที่มีเสียงอยู่ที่ไหนสักแห่งในอวกาศและคูราเนสก็ตื่นขึ้นมาในห้องใต้หลังคาของเขา เป็นเวลานานอยู่หลายเดือนที่คูราเนสค้นหาดินแดนอันแสนงดงามแห่ง Celephaïs กับเรือที่ต้องลอยไปยังบนท้องนภา และแม้ว่าความฝันของเขาจะพาเขาไปยังที่งดงามและไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่มีใครที่เขาพบสามารถบอกได้ว่าจะหาโอ๊ตนาไกที่อยู่เหนือหุบเขาทานาเลียนได้อย่างไร ในค่ำคืนหนึ่งเขาโบยบินเหนือภูเขาขมินที่มีแคมป์ไฟอันแสนโดดเดี่ยวที่อยู่ไกลออกไป ในส่วนที่ดุร้ายที่สุดขอบภูมิประเทศที่เป็นเนินเขานี้นั้นช่างห่างไกลจนมนุษย์มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เคยเห็นมัน เขาพบกับกำแพงโบราณหรือทางหลวงของหินซิกแซกไปตามสันเขาและหุบเขา ที่ขนาดมหึมามากเกินกว่าที่จะทำด้วยน้ำมือมนุษย์และมีความยาวเช่นที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้นอกเหนือจากกำแพงในรุ่นอรุณสีเทาเขามาถึงดินแดนแห่งสวนที่แปลกตาและต้นเชอรี่ และเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นเขาก็มองเห็นความงามของดอกไม้สีขาวเหล่านี้และสีแดง ใบไม้สีเขียวสนามหญ้าเส้นทางสีขาวเพรชบลู บูเลตสีน้ำเงินสะพานคาเวนมหาเจดีย์หลังคาสีแดง ในยามนั้นที่ทำให้เขาหลงลืม Celephaïs ไปได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่เขาก็จำได้อีกครั้งเมื่อเขาเดินทางไปตามสีขาวสู่เจดีย์หลังคาสีแดงนั้น และจะถามผู้คนในดินแดนนั้นเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แต่เขาก็พบว่าไม่พบผู้ใดเลยในที่นั่น มันมีเพียงนก ผึ้งและเหล่าผีเสื้ออันแสนงดงาม ในอีกค่ำคืนต่อมาคูราเนสเดินไปตามบันไดหินเกลียวชื้นอันไร้ที่สิ้นสุด ถึงหน้าต่างแห่งหอคอยมองเห็นที่ราบอันยิ่งใหญ่แม่น้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ทั้งดวง และในเมืองที่เงียบเชียบที่แพร่กระจายออกไปจากปากแม่น้ำ เขาคิดว่าเขามองเห็นคุณลักษณะหรือการจัดเรียงบางอย่างที่เขารู้จัก เขาคิดที่จะลงไปถามเส้นทางสู่การไปโอ๊ตนาไก หากไร้แสงที่น่ากลัวที่สาดส่องขึ้นมาจากสถานที่แห่งใดที่อยู่ห่างไกลจากขอบฟ้าแสดงให้เห็นถึงความพินาศและเก่าแก่ของเมือง บ่งบอกว่าเมืองแห่งนี้ล่มสลายไปอย่างยาวนาน ขณะที่มันมีอยู่ตั้งแต่กษัตริย์ไคนาลาโทลิสเดินทางกลับมาจากการพิชิตของเขาเพื่อที่จะล้างแค้นให้แด่เหล่าทวยเทพ ด้วยเหตุนี้คูราเนสเสาะแสวงหาอย่างไร้ค่าเพื่อดินแดนอันแสนงดงามอย่าง Celephaïs และเรือที่ล่องไปตามท้องนภาสู่เซเลเนียน พร้อมกันนั้นก็ได้พบกับสถานที่อันแปลกตาและครั้งหนึ่งที่เขาต้องหลบหนีจากนักบวชที่ไม่อาจจะอธิบายได้ ผู้ที่ใส่หน้ากากสีเหลืองปิดบังใบหน้าอยู่อย่างโดดเดี่ยวในอารามหินยุคก่อนประวัติศาสตร์บนที่อ้างว้างเยือกเย็นแห่งเล้ง ในเวลาที่เขาเติบโตอย่างใจร้อนของช่วงเวลาที่เยือกเย็น ของวันที่เขาจะเริ่มซื้อยาเพื่อเพิ่มระยะเวลาการนอนหลับของเขา ต้นแฮชเฮดช่วยได้เยอะมาก และเมื่อส่งเขาไปยังส่วนหนึ่งของพื้นที่อันไร้รูปแบบ ที่ซึ่งก๊าซเรืองแสงอันน่าศึกษาความลับของการมีอยู่ ก๊าซสีม่วงบอกเขาว่าส่วนหนึ่งของอวกาศอยู่นอกเหนือสิ่งที่เขาต้องการที่เรียกว่าการไร้ที่สิ้นสุด ก๊าซที่ไม่เคยเจอบนดาวเคราะห์และสิ่งมีชีวิตมาก่อน แต่ก็พอบอกได้ว่า คูลาเนสเป็นเพียงหนึ่งเดียวจากความไร้ที่สิ้นสุดที่มีสสาร พลังงานและแรงโน้มถ่วงอยู่ คูลาเนสตอนนี้กังวลมากที่จะกลับไปที่ Celephaïs จากนั้นเขาก็เพิ่มปริมาณยาขึ้นไปอีก สุดท้ายเงินของเขาก็หมดลง ไม่อาจจะไปหาซื้อยาที่ไหนมาได้อีก จากนั้นวันหนึ่ง ในยามฤดูร้อน เขาก็เปิดประตูออกจากห้องใต้หลังคา เดินไปตามท้องถนนอย่างไร้จุดหมาย ล่องลอยอยู่เหนือสะพาน สถานที่เป็นบ้านเริ่มเจือจางลง เริ่มหายไปอย่างช้าๆ ที่นั่นความสำเร็จก็มาหาเขา เมื่อเขาก็ได้พบกับเหล่าอัศวินจาก Celephaïs เพื่อจะนำพาเขาไปยังที่นั่นตลอดกาล เหล่าอัศวินผู้งดงาม ขับขี่ม้าสีสวาทสวมชุดเกราะอันแสงแวววาว มีผ้าแถบสีทองประดับอย่างวิจิตรพิสดาร พวกเขามีจำนวนมากมาย มากเสียจนคูราเนสเข้าใจผิดว่าเป็นกองทัพ แต่หัวหน้ากองได้บอกกับเขาว่าพวกเขาตามมาเพื่อเชิดชูเกียรติให้กับเขา นับตั้งแต่ที่เขาได้สร้างดินแดนโอ๊ตนาไกในความฝันยามนิทรา ซึ่งตอนนี้พวกเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นเทพสูงสุดตลอดกาล จากนั้นเขาก็มอบม้าให้กับคูราเนส และให้เขาอยู่ที่หัวกองทหารม้า ทุกคนขี่ม้าอย่างสง่าผ่าเผยผ่านทางด้านล่างของเซเร และมุ่งตรงไปยังภูมิภาคซึ่งคูราเนสและบรรพบุรุษของพวกเขาล้วนอาศัย มันช่างแปลกประหลาด แต่ในขณะที่ทหารม้าเดินทางต่อไป พวกเขาดูเหมือนจะควบม้าย้อนเวลากลับ เพราะเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาผ่านหมู่บ้านในเวลาที่โพล้เพล้ พวกเขาเห็นแต่เพียงบ้านและหมู่บ้านอย่างซอเซอร์หรือคนก่อนหน้าที่เขาอาจจะเคยได้เห็น บางครั้งเขาก็เห็นอัศวินบนหลังม้า พร้อมกับเหล่าผู้ติดตามกลุ่มเล็กๆ เมื่อเริ่มมืด พวกมันก็เดินทางได้รวดเร็วยิ่งขึ้น จนกระทั่งในไม่ช้า พวกมันก็บินอย่างไร้ทิศทางราวกับอยู่ในอากาศ ในรุ่งสางพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านที่โพลาเนสเคยเห็นยามใช้ชีวิตอยู่ในวัยเด็ก และได้ตายลงไปในความฝันของเขา ตอนนี้มันมีชีวิตอีกครั้ง ชาวบ้านในยุคแรกๆ แสดงความเคารพต่อเหล่าทหารม้า ขณะที่ทหารม้าส่งเสียงดังไปตามถนน เลี้ยวเข้าสู่ตรอกซอกซอยที่ไร้ที่สิ้นสุดในเหวแห่งความฝัน คูราเนสเคยเข้าไปในเหวนั้นแค่เฉพาะในยามกลางคืนเท่านั้น สงสัยแค่เพียงว่าในยามกลางวันจะเป็นเช่นไร ดังนั้นเขาจึงเฝ้าดูอย่างใจจดใจจ่อเมื่อเขาใกล้จะถึงขอบ ขณะที่พวกเขาควบม้าขึ้นไปบนผืนดินที่สูงขึ้นไปยังขอบหน้าผา แสงสีทองส่องมาจากที่ไหนสักแห่ง จากดินแดนตะวันออก ซ่อนภูมิทัศน์ทั้งหมดไว้ในผ้าม่านอันแสนวิจิตร ก้นบึ้งตอนนี้กลายเป็นความโกลาหลที่เดือดดาลของดอกกุหลาบและสีซีลูเลียนอันงดงาม เสียงที่มองไม่เห็นก็ร้องอย่างร่าเริงขณะที่ผู้ติดตามที่เป็นอัศวินกระโดดข้ามขอบและลอยอย่างสง่างามผ่านเมฆที่ระยิบระยับและลอยแยกสีเงิน เหล่าพลม้าล่องลอยไปอย่างไร้ที่สิ้นสุด พุ่งทะลวงตะปบอากาศธาตุราวกับควบม้าเหนือผืนทรายสีทอง จากนั้นไอแสงก็จะกระจายออกเผยให้เห็นความสว่างที่มากขึ้น ความสว่างของเมือง Celephaïs และชายฝั่งทะเลที่อยู่ไกลออกไป ยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะที่มองเห็นทะเล เรือเดินทะเลที่ทาสีอย่างร่าเริงแล่นออกจากท่าเรือไปยังพื้นที่ห่างไกลที่ทะเลบรรจบกับท้องฟ้า หลังจากนั้น คูราเนสขึ้นครองราชย์เหนือโอ๊ตนาไกและดินแดนในฝันที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมด และจัดราชสำนักสลับกันใน Celephaïs และในเซเลเนียนที่ประดับไปด้วยหมู่เมฆ พระองค์ยังคงครองราชย์อยู่ที่นั่น และจะยังคงครองราชย์อย่างมีความสุขตลอดไป แม้ว่าเบื้องล่างของหน้าผาที่อินสเมาท์จะเต็มไปด้วยกระแสน้ำและเล่นอย่างเย้ยหยันของเหล่าคนจรจัดที่เดินโซเซผ่านหมู่บ้านร้างในยามรุ่งสาง มันเล่นอย่างเย้ยหยัน โยนมันลงบนก้อนหินโดยหอคอยเทรเวอร์ที่ปกคลุมไปด้วยไม้เลื้อย ที่ซึ่งเศรษฐีโรงเบียร์ที่อ้วนท้วมและน่ารังเกียจกำลังเพลิดเพลินกับบรรยากาศการซื้อของขุนนางที่หมดอำนาจไปนานเสียแล้ว